สวัสดีค่ะ ตอนนี้กิฟอยู่ที่สภากาชาดไทยหน้าศาลาทินทัศน์นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ลองไปดูกันค่ะว่าเป็นกิจกรรมอะไร
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กิ๊บอยู่กับคุณพี่ที่เขามีหน้าที่ในการรับแล้วก็รับพิจารณาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
นะคะว่าใครที่สามารถผ่านหลักเกณฑ์ในการ รับบริจาคร่างกายได้นะคะ เดี๋ยวเราลองฟังกันดูว่าอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาลเพื่อการศึกษานะคะ
อุทิศร่างกาย เพื่อการศึกษา และวิจัยทางการแพทย์
ค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะคะ ว่าเรามีหลักเกณฑ์เบื้องต้นยังไงบ้างในการรับพิจารณาค่ะ
อ๋อหลักเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยถ้าโอ้โห
อะไร
ถ้าทาง
คุยได้เลยค่ะ
คือ อย่างนี้นะคะว่าระเบียบการอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาหรือว่าอุทิศร่างกายแล้วเมื่อได้รับเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาแพทย์ ได้ทำการ ศึกษาเล่าเรียนก็จะได้เป็นอาจารย์ใหญ่ ก็นำสำเนาบัตรประชาชนถ้ามาสมัครที่นี่นะคะนำสำเนาบัตรประชาชน ของตัวเองมา
สำนักบัตรประชาชน
ค่ะแล้วก็มาแจ้งความจำนงเขียนลงระเบียบ ใบสมัคร
ค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อถึงแก่กรรมเนี่ยนะคะแล้วก็
อันนี้
แจ้งญาติเอาไว้ก็โทรศัพท์มา รีบโทรมาเลยก่อน24ชั่วโมงทำมรณบัตรเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ตามนี้นะคะที่ในระเบียบเขียนไว้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็การที่จะ รับร่างได้เนี่ยก็จะต้องมีหลักฐานมรณบัตรซึ่งออกให้โดยสำนักงานเขต บันทึกประจำวันแจ้งการเสียชีวิตนะคะ โรงพยาบาลจะจัดเจ้าหน้าที่ไปรับ ที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล5 จังหวัดมีสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครและนครปฐม หากอยู่นอกเขตปริมณฑล ต้องนำส่ง โรงพยาบาลจะไม่ได้ไปรับ แล้วก็จะมีการ ปฏิบัติต่อร่างเนี่ยนะคะด้วยความ เคารพตามประเพณีที่ดีงามและร่างผู้ที่อุทิศเนี่ยนะคะ เมื่อได้ทำการศึกษาวิจัยเรียบร้อยโรงพยาบาลก็จะขอพระราชทานเพลิงศพ เป็นกรณีพิเศษ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อมูลคร่าวๆภายนอก
ค่ะ
ส่วนการปฏิบัติตัวก็คือจะต้องไม่เป็นอุบัติเหตุในการที่จะร่างเนี่ยนะคะ เช่นรถถูกรถชน
ไม่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนไม่สามารถพิสูจน์ซากได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ มันเป็นเกี่ยวกับคดีความโรงพยาบาลจะไม่เอาไม่รับนะคะ
เป็นคดีความก็ไม่รับค่ะ
นี่ก็คือคร่าวๆอะค่ะ
ค่ะแล้วอย่างสมมุติว่าอย่างเป็นญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะที่เคยผ่าตัดไส้ติ่งลำไส้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังสามารถบริจาคได้
ก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องภายในเล็กน้อย
Okay.
ค่ะ อย่างเช่นว่าเป็นมะเร็งน้ำเหลืองเนี่ยเรารับ แต่ถ้าเป็นเอดส์เราไม่รับ
โรคติดต่อร้ายแรงไม่ รับแล้วอย่างสมมุติถ้าเกิดว่ามีการผ่าตัดแปลงเพศหรือหน้าอกมาอย่างเงี้ยค่ะเรา
เรามีหลักเกณฑ์ยังไงในการ
ในการพิจารณาคะถ้าเกิดว่าเจ้าตัวต้องการที่จะยื่นความจำนงว่าจะต้องการบริจาคร่างกาย
อันนี้ คือในระเบียบก็ไม่ได้เขียนไว้นะคะ แต่เท่าที่ถ้าเกิดทำตอนนี้เราเกิดยังไม่ได้ แปลงเพศนะคะ
ค่ะ
ก็ไปทำภายหลังเนี่ย ตอนที่ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วเนี่ยก็ต้องแจ้ง
ค่ะ
เวลาที่จะไปรับแจ้งญาติเอาไว้ให้บอกด้วย เขาก็จะซักถามรายละเอียด ส่วนการจะรับหรือไม่รับตอนช่วงนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้เป็นเจ้าหน้าที่ตรงนั้นที่จะซักถามเพราะเราไม่ทราบว่า
แต่ดุลยพินิจ
ในอนาคตเราจะเป็นอะไร
Okay.
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คร่าวๆเนี่ยค่ะ
ในส่วนของสายตาเหมือนกันนะคะจริงๆกิ๊บมาตอนแรกนี่ก็แอบกังวลเหมือนกันว่าสายตาผ่านการทำเลสิกมาเอ๊ะคนรับบริจาคไปเขาจะได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะหมายถึงว่าสายตา
สายตาไม่เป็นไร เรื่องดวงตาไม่เป็นไร
สั้นหรือ
เพราะว่าการบริจาค ร่างอุทิศร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ก็ยังสามารถบริจาคดวงตาได้อีก
Okay.
ต่างหากกันใช่ไหมคะหมายถึงว่าบริจาคร่างกายด้วยแล้วก็ดวงตาด้วยต่างหาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ไม่มีผลกระทบ โอเคนะคะ
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดี เรียบร้อยแล้วค่ะ กับการบริจาค ในวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะอันแรกเป็นการอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาอันนี้คือในส่วนของร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าในกรณีที่สมมติว่าเมื่อกี้เราถามกับทางพี่ที่เขาดูแลรับเรื่องไว้แจ้งว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วมันมีร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถ เลือกที่จะบริจาคเป็นอวัยวะแทนคือกิ๊บก็สมัครไปหมดเลยว่ามันถึงว่าถ้าร่างกายส่วนไหนใช้ไม่ได้เนาะมีอาจจะมีหัวใจหรือมีอะไรที่ยังใช้ได้อยู่แล้วก็สามารถแจ้งความจำนงเอาไว้ได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นใบบริจาคเกี่ยวกับดวงตานะคะอันนี้เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรให้เราทีหลังอันนี้เราก็แจ้งความจำนงไว้ได้เหมือนกันว่าดวงตาจริงๆแล้วยังมีคนที่ต้องการรับบริจาคอีกเยอะนะคะเมื่อกี้พี่เขาแอบกระซิบไว้ ขอบคุณค่ะกับกิจกรรมดีๆวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ